รถสวยปีใหม่ไมล์น้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณฟิลด้วยนะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ที่ติดตามผมใน Xhomecar นะครับ คุณฟิลเนี่ยคือเพื่อนผมที่เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะครับใช่ไหมครับคุณฟิล
ใช่ครับผม
ต้องบอกว่าอันนี้หล่อเบอร์หนึ่งของรุ่นเออที่เด็กถามคุณฟิลนิดนึงว่าคุณฟิลเห็นรถคันนี้ได้ยังไงครับ
คันนี้เห็นตั้งแต่คืนวันแรกที่รถเข้ามาแล้วตั้งแต่คุณเอ็กซ์เอารถเข้ามาจอดโชว์ที่บ้านก่อนเนาะ
ดูที่ไหนดูที่ไหน
ดูในเพจ X Home Car ครับ
อ่า
X Home Car ดูในเพจ X Home Car
เพื่อนช่วยขายด้วยนะช่วยขายด้วยช่วยขายด้วยถ้าติดตามรถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะครับต้องดูในเพจ Xhomecar นะครับรถคันนี้เนี่ยคุณฟิลรู้ยังว่าเลขไมล์เท่าไหร่
รู้แล้วครับผมตอนนี้รู้แล้ว
เท่าไหร่
น้อยมากๆตามคอนเซ็ปต์เขาเลยครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล
แล้วก็ถามคุณฟิลนิดนึงว่าพอคุณฟิลเห็นเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับอีกวันหนึ่งผมก็ไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนจองผมมาเนี่ยโดยไม่ต้องมาดูรถจริงไหม
ถูกต้องครับจองแบบไม่ต้องดูรถเลย
เชื่อไหมไม่ต่อราคาแม้แต่บาทเลยจริงไหม
ถูก
โอนเงินจองมายังไม่ต่อราคายังไม่อะไรเลยจริงไหมฮะ
จริงครับ
อ่า
รู้ไหมเหตุผลเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าผมมารู้จักเพื่อนคนนี้มานานยี่สิบปี
อ่า
ยี่สิบปีเลยตั้งแต่เตรียมอุดมแล้วว่าคอนเซ็ปต์ของเขาอะถูกต้องแล้วมันชัดเจน
อ่า
หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไมล์น้อย
โอ้ยนี่
จะไปหาแบบนี้ได้ที่ไหนต้องเชื่อเขาครับต้องเชื่อ X สิ
อ่า
ใช่ไหม X Home Car เท่านั้น X Home Car เท่านั้น
ติดตามรายการเชื่อ Exclusive ด้วยนะครับผมบอกเลยรายการที่มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไมล์น้อยนี่
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกปุ๊บอะว่ารถมือสองเนี่ยที่เป็นเลือก X Home Car เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยรู้ไหมเพราะอะไร
อ่า อ่า
ความเชื่อมั่นครับรถมือหนึ่งเนี่ยไปหาซื้อที่ไหนก็ได้จะไปหาซื้อเต็นท์ไหนใกล้บ้านได้หมดแต่รถมือสองเนี่ยความมั่นใจต้องมาก่อนความมั่นใจพวกนี้มันเกิดจากเพื่อนคนนี้เลย
อ่า
เขาเลือกรถดีจริงๆแล้วรถที่ได้คุณได้ไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่รับประกันคุณภาพครับไม่มีชนไม่มีการย้อมแมวมั่นใจเพื่อนคนนี้ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คุณได้ครับสวัสดีครับ
เพื่อนเห็นรถคันนี้ครั้งนี้วันแรกป่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
แฟนของคุณฟิลมาทำไฟแนนซ์นะครับก็คุณฟิลยังไม่เห็นรถพอมาเห็นวันแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ของจริงมากกว่าที่คิดอีกคือแบบ
มากกว่าที่คิดนะ
ใช่เพราะเห็นในไลฟ์แบบบางทีเราไม่ไม่ละเอียดไม่ได้ชัดเพราะว่าแบบได้ยินจากของคุณเอ็กซ์พูดอย่างเดียวใช่ไหมแต่คราวนี้พอมาดูอ่ะเฮ้ยรถมันดีจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า เหมือนในไลฟ์ไหม
เหมือนมากกว่าที่คิดอีกถึงบอกไงว่ามันดีกว่าที่คิด
โอ้ โอ้ยนี่ฟังเสียงจากปากลูกค้าของไอ้ Xhomecar เลยนะเพื่อนผมยังไว้ใจผมขนาดเนี้ยเรารู้จักกันมามันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าถามว่าของไม่ดีจริงเพื่อนก็คงไม่เอาเช่นเดียวกัน
ถูกครับ
แล้วเพื่อนรู้สึกยังไงกับการบริการของไอ้ Xhomecar
การบริการที่นี่ดีมากเลยอ่ะใส่ใจลูกค้าและพูดความจริงว่ารถติดปัญหาตรงไหนอยากทำตรงไหนก่อนมั่งคือดูแลก่อนอ่ะคือรถออกมาเหมือนป้ายแดงอ่ะมีเคลือบแก้วด้วยคุณไปหาอย่างนี้ได้ที่ไหน
เออ
ใช่ไหมออกมาปุ๊บซื้อปุ๊บจ่ายก็ขับรถออกจากเต็นท์แต่นี่ไม่ใช่ดูแลก่อนดูดูโอ้โหไม่จะพูดยังไง
อ่า
ไม่จะพูดยังไง
<laughs> แล้วคำถามสุดท้ายนะเพื่อน
ครับ
รู้สึกยังไงกับผมบ้าง ดีๆนะเพื่อนตอบดีๆนะนะตอบดีๆนะเอา
เพื่อนคนนี้นะครับอยากจะบอกเลยคนที่ดูคลิปนี้อยู่รถที่เอามาขายเขาไม่ได้ให้แต่รถนะเขาให้ความสุขด้วยเพราะรถทุกคันที่เขาคัดขึ้นมาเนี่ยเป็นรถครอบครัวแต่ละคันเนี่ยเป็นรถที่มีคุณภาพยืนยันครับยืนยันกับเพื่อนคนนี้เลย
ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณฟิลมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนที่มาอุดหนุนก็ขอให้เพื่อนใช้รถคันนี้นะมีความสุขทุกครั้งเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เวลาคนมาซื้อรถผมไปแล้วเนี่ยส่วนมากพอวันที่ซื้อเนี่ยทางโชว์รูมที่ก็จะบริการที่ดีและพอซื้อไปแล้วเสร็จกลายเป็นเกรงใจเพื่อนไม่ต้องเกรงใจผมหรือลูกค้าทุกท่านที่ซื้อผมไปนะครับไม่ต้องเกรงใจมีอะไรโทรมาได้เลยปรึกษาได้ทุกอย่างขอให้เอาคันนี้ไปเฮงๆรวยๆหาเงินหาทองได้เยอะแล้วก็หาความสุขบนรถคันนี้ให้ได้เต็มที่ดูแลลูกที่น่ารักทั้งสองคนนะเพื่อนนะ
ผมครับครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเอ็กครับขอบคุณครับขอบคุณทางเอ็ Xhomecar ครับ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมใน Xhomecar ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากเพื่อน
สวัสดีครับ
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ X Home Car เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ